สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ยายจ๋าเสียงใจแก้ว คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติม แต่สิเป็นบ้าหรือสิเป็นหัวบุต่อไป นี่จ้า มาแล้วมื้อนี้ น้ำพริกปลาแซลมอนจ้า แล้วก็มีไส้กรอกอีสานคือเก่าละจ้า กับผักข้างเคียง มีหลายอย่าง มีต้นหอม มีขิง มีกะหล่ำ มีแตง มีแตงจ้า นี่แหละพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน มา มา มา
สวัสดีครับ
อันนี้ของพ่อใหญ่เพิ่นก็มีคือเก่าละจ้า ปูทอดติด แล้วก็ปลาแซลมอน แล้วก็ซด แล้วก็ไอ้เฮ็ดซดผักกะหล่ำฝอยๆ ให้ลาวจ้า นี่จ้า มากินนำกัน
Dinner time. Middagsdags.
Prata.
Va?
Jag säger ris. หากล้องเขาบ่เห็นแม่นพี่น้อง
Se. <laughs> Tappa ris.
ตั้งหลักตั้งท่าอย่างดี หากล้องเขาบ่เห็น โอ้ย ยายจ๋าก็มาลุกคุกคักจั่งซี้ล่ะจ้า คันบ่เป็นมาลุกคุกคักก็บ่แม่นยายจ๋าเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ากล้องมันตั้งลายนอนมันละบ่อันสะดวกแหมจ้า เห็นแต่คนมันก็บ่เห็นอาหาร <laughs> เป็นจั่งใดก็ค่อยเบิ่งค่อยแยงเอาเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ขอห้อยขอแขนไปตามนี้ล่ะเนาะจ้าเนาะ <laughs> อยากมากินข้าวอ้าง อยากมากินข้าวอ้าง ข้าวโชว์หมู่
Det var gott. อร่อย อร่อย också.
ปลาแซลมอนทอดแล้วมาตำน้ำพริกจ้า แซ่บๆ พ่อใหญ่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้า มื้อวานเพิ่นก็เลิกงานครึ่งมื้อ ก็ดีจักหน่อยล่ะ ลาวได้พักผ่อน เหมือนเวลากินข้าวลาวก็อยากมีส่วนร่วมนำเฮา <laughs> ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้าเนาะ กำลังใจผู้เฒ่า เมื่อวานย่าจ๋าวุ่นวายจ้าสิเว้าอันหนึ่งให้ฟัง ตื่นขึ้นพากันกินอาหารเช้าแล้ว ก็เลยพากันวางแผนการสิไปหยังก่อนมื้อเนี่ย ย่าจ๋าก็เลยว่าสิไปซื้อข้าว ข้าวเหนียวเบิด บาดเพิ่นเลยว่า เอาจั่งซี้ ก่อนสิไปซื้อข้าว ก่อนสิไปซื้อข้าวไป เอายาซะก่อนว่าซั่น ยาเคตารอนพวกเฮาเบิดแล้ว แว่นตาก็ใส่ คันบ่ใส่ก็บ่เห็นหุงเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ก็เลยว่าสิไปเอายา บัดเพิ่นก็เลยว่าเจ้าเอาอันบัตรประชาชนเจ้าไปนำแหน่เด้อว่าซั่น บัตรประชาชนก็ปกติก็ว่าอยู่ในใส่กระเป๋าตังค์ตลอดละจ้า บ่เอาออกจักเทื่อดอก บัดนี้ก็โดนแล้วบ่ได้เบิ่ง ต้องจะปวดหู หูอักเสบไปหาหมอละจ้า หมอเขาเลยเขียนกระดาษเขียนบิลให้ ให้ไปซื้อยาอยู่อโปเทกอยู่ในแฟมหมาน ไปก็ไปค่ำๆฟ้าวๆก็ย้านเขาปิดร้านเนาะจ้า ย้านบ่ทันเวลา แบบจากหั้นมาแล้วก็ได้ยาเคตารอนมา บัดมาฮวกก็สิเบิด ก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อบัตรประชาชนเจ้าของก็เลย บัดมันเบิดแล้วเมื่อวานว่าสิไปเอา ว่าสิไปเอายา หาบัตรประชาชนไสก็บ่เห็น หาทุกกระเป๋า หาทุกหม่องมันก็บ่เห็น โอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิได้ยามากิน ก็เลยเอาพาสปอร์ตไป ไปซื้อยา เอายาก่อน พายุสวีเดนนี่ก็ทุกคนก็ฮู้เนาะจ้า คันผู้ใดอยู่ในสวีเดนเนาะ คันไปเอายาซื้อยา เขาบ่ให้ไปซื้อกินเอง เขาก็ต้องมีบัตรประชาชนเฮาไป คันบ่มีบัตรก็บ่ได้เนาะ เพราะยาแคตารอน ย่าจ๋ากับพ่อใหญ่สิกินผู้ละเม็ดอยู่แล้วแต่ละมื้อ คันมันเบิดก็ต้องไปเอา บาดนี้ ไปเอายาแล้วเลยไปแจ้งธนาคาร ไปหาธนาคาร ธนาคารเลยว่า คันสิเฮ็ดให้โลดบ่ได้ดอก ต้องไปหาแจ้งตำรวจก่อน ก็ไปสถานีตำรวจ ฮู้บ่พี่น้อง ไปสถานีตำรวจนั่น เขาถาม เขาเว้าเร็วก็บางคำเฮาก็รู้บ้างบ่รู้บ้างเนาะ ภาษาของอันศัพท์ของราชการเขาเนาะ แบบพ่อใหญ่ไปถือกระเป๋าไว้ทางนอก พ่อใหญ่ก็ถือกระเป๋ายืนอยู่ห่างอยู่ไกล เขาก็เลยว่าให้จ่ายตังค์ 400 อันพ่อใหญ่ก็เอากระเป๋ามา ผู้เฒ่าก็เงินๆ เงินๆ อยู่เนาะ เขาจกออกมาซ่า แต่ว่าบอกให้จ่ายเร็วๆ ทั้งที่มันบ่มีคน นี่ล่ะไปครั้งแรกเสียอารมณ์มีเทื่อเดียวล่ะจ้า ทั้งที่มันบ่มีคนหลายเด้อ ถ้าเร็วรีบจ่าย บัดนี้ก็เอาเบอร์โทรของเฮา มันถามว่า เธอมีบัตรประชาชนสองอันบ่ บ่ ฉันมีอันเดียว ก็โดยที่ความเขาเว้าเร็วก็เฮาสิบ่เข้าใจเขานำล่ะจ้า ก็บ่ได้โทษเขาดอก นี่ล่ะจ้า ภาษาก็บ่แม่นหยังดอก ย่าจ๋าก็ว่า ก็แม่นอยู่ ภาษาลูกผัวเมีย เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เรียนหลาย เฮาบ่ได้จบ SFI เขาเนาะจ้า ก็ยอมรับอยู่ บัดนี้ มันเลยเขียนชื่อให้ผู้เขาตรวจบัตร คันพวกเธอเมือฮอดบ้านแล้ว พวกเธอพากันโทรหามาหาตำรวจคนนี้เด้อ พอมาฮอดบ้านพ่อใหญ่เลยโทรไป พ่อใหญ่ก็รับสาย ก็เว้ากับตำรวจ ก็นั่งกินอยู่หม่องนั่งกินข้าวนำกันนั่นล่ะจ้า พ่อใหญ่ก็เปิดลำโพงก็ฟังนำกัน ลาวก็เว้าดีๆ ลาวก็ถาม อัน มันมีบัตร อัน เมียเจ้าอยู่ใบหนึ่งอยู่นี่ ว่าซั่น เอาบัตรข่อยคือสิไปอยู่พุ้น เว้ากับพ่อใหญ่ หรือแม่นเขาได้อยู่แฟ้มหมาน เขาส่งไปสถานีตำรวจติ ว่าซั่นดอกว่า ถามลาวก็บ่รู้คือกัน บัดนี้มันจั่งใดมันก็ได้เฮ็ดใหม่แล้ว ก็เลยบอกเขาสแปร์ลา บอกเขาสต็อปบัตรใบนั่นล่ะจ้า โอ้ย ก็จั่งว่าแล่นหลายหม่องแล้ว ค่อยไปซื้อข้าวเหนียว ค่อยไปซื้อของวันหั้นวันนี้แหมจ้า ซึ่งไปย่างห้าง อันไปซื้อของในห้างนำละหมู่บ้านหลายอย่าง อากาศก็บ่เป็นใจให้พร้อม โอ้ย อันมันเป็นหยังค่ะ ชีวิตของผู้เฒ่าเนาะ คันมันแบบว่า มันตื่นเช้าขึ้นมา มันตั้งหลักบ่ได้แล้ว ก็คือมันแบบมันเสียอารมณ์ มันหัวเสียนี่แหมจ้า หาของก็บ่เจอแถมสิไปเอายาเดี๋ยวก็ไปแล่นไปธนาคารแล้วก็สิไปสถานีตำรวจอีกมันบ่แม่นอยู่ใกล้กันเนาะจ้าเนาะ อยู่เฟอร์เดนดากับม่อนดอนอยู่ม่อนดอนก็ต้องออกไป ซื้อสิ่งซื้อของอีก อยู่ม่อนดอนก็บ่แม่นว่าอยู่ใกล้กันแล่นต้องโค้งถนนหนทางก็ฮู้เพราะว่าเที่ยมันสิเลี้ยวกลับมาได้เนาะจ้ามันคนละเส้นทางกันจั่งซี้ก็ต้องใช้เวลา เมื่อวานเป็นมื้อวันอิหยังที่คึกคักมากเลยจ้า <laughs> บ่หยังดอกย่าจ๋าอยากมาเว้าอยากมาระบายฟังซื่อแหละจ้า ก็บ่มีหยังก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็บ่แปลกดอกนี่ล่ะพ่อใหญ่เลาถึงว่าคันบ่มีข้อยเจ้าอยู่บ่ได้ดอก แม่นอยู่ข้อยก็บ่คิดสิอยู่คันบ่มีเจ้าซั้นดอกลูกเต้าข้อยก็อยู่เมืองไทยเบิดซั้นดอกว่า ข้อยก็กลับเมือหาลูกหาหลานข้อยพู้นล่ะซั้นดอก ตอนนี้ข้อยอยู่เพื่อเจ้าซื่อๆเด้ซั้นดอกเว้ากับเลา เจ้ายังเป็นคนดีเจ้ายังเป็นคนที่ซอยดูแลข้อยและลูกเต้าข้อยซั้นดอก คันแม่นเจ้าบ่ดีข้อยก็หนีเมือแล้วซั้นดอกว่า <laughs> เลาว่า just det ว่าพ่อใหญ่ว่า <laughs> ก็นี่จะผู้เฒ่ากินข้าวเล่าเรื่องจ้าแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ ก็มีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆ บางเทื่อ มันนิดหน่อยอยู่โดยที่เราบ่รู้เรื่องโดยที่เราบ่เก่งแล้วเราก็เลยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราแหมจ้า กินข้าวเล่าเรื่อง ไส้กรอกอี่สานจ้าสาวขอนแก่นแซ่บ
Mm, det är gott. Alla อร่อย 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 Gott, gott. Very good. Jättemätt, trött.
Ätit vila.
Mm. Vänta, detta klockan 5.
นี่แหละจ้าสิกินหอมกินขิงกินกระเทียมจ้า เพราะว่า ช่วงฤดูกาลนี้มันโรค มันระบาดเราต้องกินอันจำพวกหมู่นี้จ้า
Oj, förlåt. Det var bacon, va? Steka. Mm. Gott också.
แซลมอนเลยเพียนเล่มนะ
Mhm.
เพียนเล่มนะวิอดอะไรอย่างเงี้ยครับ กินขิงนี่มันสิฮ้อนคอ ดีจ้า ขับเสลดในลำคอจ้ะนี่ สำหรับต้นหอมช่วงนี้เจ้าของบ่ได้ปลูกเอง มันแพงปานใดก็ซื้อกินจ้า เพราะว่ากินหัวมันได้ก็ดีอยู่ เพราะว่าต้นมันเนี่ย สารอาหาร ต้นมันสิ สารอาหารมันสิหลายกว่าอยู่หัวมันจ้า เพราะว่ามันแผ่ คล้ายๆ ว่ามันแผ่สารอาหารมันขึ้นมาสู่ลำต้นมันแหมจ้า อันกินจั่งซี้กินได้นี่ดี ดีกว่ากินหัวมันจ้า ได้เข้าไปอ่านเบิ่งในภาษาหมอภาษาแพทย์เพิ่น <laughs> ก็พอจำคร่าวๆ มาเว้าให้ฟังจ้า ถ้าจ๋าก็บ่เก่งดอก แต่เป็นคนแสวงหาความรู้เพื่อสุขภาพแหมจ้า พวกรักษาฟัน พวกรักษาสุขภาพร่างกาย พวกรักษากระดูกจั่งซี้แหละจ้า เพราะว่าย่าจ๋าเป็นหัวเข่าบวม 2 ปี หัวเข่าบวมว่าแม่นสิย่างบ่ได้ มันนี่ก็บำรุงไปบ้านเฮาก็ไปนวด ไปให้ลูกศิษย์ ไปให้หมอแบม หมอแบมตะกี้ก็เคยเป็นลูกศิษย์อยู่อนุบาลนำอันย่าจ๋าจ้า บัดนี้เพิ่นไปได้ไปเป็นหมอไอ้ฝ่ายแผนกไอ้กายภาพบำบัด ไปหาเพิ่น เพิ่นก็แบบ เพิ่นก็ไปนวด เอายานวดให้ เพิ่นก็บอกวิธีรักษา เพิ่นก็บอกวิธีเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ก็ย่าจ๋าก็มาเฮ็ดตามเพิ่นบอกล่ะจ้า เพราะว่าลูกศิษย์เพิ่นได้ไปเรียนมากะ เพิ่นได้เรียนรู้ เพิ่นรู้จัก เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่น โอเคอยู่จ้า ซุมื้อนี้หัวเข่าย่าจ๋าก็บ่ได้บวมขึ้นอีกจักเทื่อ แล้วก็ได้ยามานวด แล้วก็ได้ยาเป็นสเปรย์มาฉีดคือกันจ้า ก็เข้าใจอยู่ ผู้เฒ่าหัวเข่าก็สิเสื่อมไปตามสภาพล่ะเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็บ่เป็นนะจ้า คันเฮาเป็นแล้วเฮาก็รักษาเอา มันก็โอเค ก็มีผู้เพิ่นเคยผ่ามาแล้ว เพิ่นก็บอกว่า คันรักษาได้รักษาโลดเด้อ ว่าซั่น อย่าให้ถึงกับได้ผ่า คันผ่ามันก็เงินบ่น้อยบาทเนาะจ้าเนาะ ก็หลักแสน นี่จ้า ย่าจ๋ามาเว้าให้ฟัง เพราะว่าคนเฮา สุขภาพเนี่ยมันหาซื้อบ่ได้ เฮาต้องรักษาเอา
Det var gott, tack. Tack för maten.
Varsågod. Då är det hemma. Bara sig laga mat. Hjälpa varandra. Min man hjälpa annan jobba.
Jag ska tvätta också.
อ๋อ jag hjälpa laga mat.
Hjälpa
แล้วจ้ะ นี่จ้า กินข้าวอิ่มแล้ว เพิ่นว่าข้อยฝากขอบคุณเจ้าเด้อที่เจ้าเฮ็ดกับข้าวให้กิน อยู่นำกันก็จั่งซี้ล่ะจ้า สองคน ก็คลิปนี้ก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมมากินข้าวนำกันแล้วก็ฝากขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าจ๋านำเด้อจ้า สวัสดีจ้า
บายบาย
บ๊ายบาย